สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้มีKUBOTA L4018 มานำเสนอครับ คันนี้เป็นตัวเปล่านะครับ หรือใครอยากเอาอุปกรณ์ก็ได้ฮะเป็นยังไงไปชมกันครับ คันนี้เป็นKUBOTA L4018 นะครับ รถปี 62 คันนี้จะเป็นรถตัวเปล่านะครับ รถสีเดิมๆเลย เปลือกเนี่ยสีส้มๆที่เราเห็นน่ะเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลย ถัดมาจากด้านตัวรถก่อนนะครับ คันนี้ก็จะเป็น L4018 เช็ดหน้ากล้องสักครู่ อ่ะ L4018 นะครับ ปี 62 เดิมเดิมจริง นี่ เดิมนะฮะ ที่เห็นนี่เดิมหมดเลย ล้อก็ สีล้อก็เดิมนะครับ น็อตนี่ผมเปลี่ยนให้ กล้องไม่โฟกัส อ่ะ นี่น็อตผมเปลี่ยนให้นะครับ น็อตเปลี่ยนให้ แล้วก็ สีพวกนี้ มีที่เป็นสนิม ใครอยากเห็นสภาพเดิมๆก่อนเก็บงานไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย ตัวนี้มีเก็บพ่นเก็บสนิมไป รถเดิมๆไม่เคยเปิดไม่เคยแกะเลยนะครับคันนี้ เดิมจริงๆท่านใดที่อยากดูรถก่อนเก็บงานก็คลิปก่อนล่าสุดเลย คลิปก่อนเนี้ย นี่ก็สีโปรงก็เดิมๆนะฮะ เงาๆอย่างนี้เลย นี่ กระโปรงใสมาก ของเก่าเขาดูแลรถค่อนข้างดีเลยนะฮะ ได้ท่อตั้งด้วยคันนี้ ท่อไอเสียแท้ศูนย์นะครับ plate number อยู่ครบ สติกเกอร์ mark อยู่ครบนะครับ นี่น็อตล้อเช่นนี้อีกเช่นเดิมครับ ใส่ให้ใหม่น็อตใหม่ นี่ตรงนี้ก็เป็นสีเดิมเนี่ยช่อนท่อนนี้ครับ สีเดิม ส่วนตรงเนี้ยก็จะเห็นไหมฮะที่เป็นรอยสนิมก็เก็บไปให้ พร้อมใช้งานนะครับ รถไม่เคยเปิดไม่เคยแกะประเก็นเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งให้ดู เดิมนะฮะ รถสวยมาก ดูด้านนี้เลย เห็นไหมฮะ รถสวย เนี่ย เดิมจริง ให้ดูฮะ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว อ่ะ นี่ฮะ ประเก็นปั๊มน้ำเดิม ไม่เปิดไม่แกะไม่ตัดนะครับ เดิมๆเลย เห็นไหมฮะ ท่อนนี้สีเนี้ยเป็นสีเดิมหมดเลยนะครับ พวกด้านบนเนี่ย เครื่องก็สีเดิม มีแค่เนี้ยท่อนเนี้ยครับผมที่เก็บไปให้ แล้วก็ส่วนพวกนี้เดิมเดิมหมดเลยพวกนี้ ประเก็นเดิมสีเดิมนะครับท่อนเนี้ยมีแค่เก็บให้ท่อนนี้ครับผม ชายนี่ต้องคัดซีมันเฉย รถไม่มีใบดันมา ประมาณนี้ ตัวนี้ น้ำกรดกัดเป็นสนิม ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ เบิกแท้ให้นะครับ ไล่มาเรื่อยๆ อันนี้ก็มีรอยเจ้าของเก่าเขาเอาเวทถ่วงมา ผมก็สาดสีไปให้นะครับ ใช้สี KUBOTA สีแท้นะครับ สีกระป๋องแท้ มีแค่เก็บไปแค่นี้ครับ เนี่ยที่เหลือเดิมหมดเลย แล้วก็ด้านหลังอีกหน่อยอ่ะ ท่อไอเสีย นะ เนี่ยพวกประเก็นฝาพวกอะไรเงี้ย เดิมหมดเลย รถไม่เคยเปิด ฝาเกียร์เดิม คลัตช์เดิม นี่ดูสติกเกอร์ plate number ที่ออกมาจากศูนย์แล้วสติกเกอร์ QC part เดิมๆนะครับ นี่เดิมไม่เคยเก็บสีเลย ตรงนี้ไม่เก็บนะครับ เนียนๆเลย ถือว่าเจ้าของเก่าใช้งานมา ไม่โหดมากนี่ด้านนี้ก็ไม่ผุนะครับ มีที่เป็นรอยถลอก พวกวางประแจวางอะไรมีบ้างนิดหน่อย เบาะเดิม ครับ นี่ตรงพื้นยางพื้นอะไรอยู่ครบ นี่ดูตรงวางเท้านะครับ ยังไม่ถลอกสักเท่าไหร่เลย เวทใส่ให้ครับ เวทหาใส่ให้ เวทหลังน็อตล้อก็ล้อหลังก็น็อตเดิม เบิกใหม่ ส่วนด้านท้าย ไฟก็ติดครบนะครับ ไฟก็ติดให้ครบ ก็รถคันนี้มาไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากเก็บสีไปนิดหน่อย อย่างนี้ ก็มีเก็บสีไปบ้าง แต่ว่าประเก็นซีล เดิมนะครับ ส่วนท่านใดที่ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิป ใครที่อยากจะดูรถคันนี้ก่อนเก็บสภาพ มีคลิปให้ดูนะครับ เป็นคลิปก่อนหน้านี้หนึ่งคลิป นี่ครับ โซ่ผมเบิกให้ครับ เป็นโซ่เบิกแท้ โซ่แท้เบิกศูนย์นะครับ โซ่ซ้ายขวา ยางสี่เส้นคันนี้ก็ยังจะเป็นยางเดิมติดรถนะครับ ดันหลบให้ดันหลบมาหน้าหลังเลย ยางเดิมคู่ตัวนะครับคันนี้ มีเดี๋ยวนึกก่อนว่ามีเปลี่ยนอะไรบ้างอ้าว มีท่อ ตัวนี้มีรั่ว ผมก็เปลี่ยนให้เลย เปลี่ยนท่อให้ รถค่อนข้างสวย แล้วก็ มีอันนึงผมเพิ่งนึกได้ จุกยางวิดีโอ หาใส่ให้นะครับ สวยๆ สวยมากคันนี้ โอ้ยภายในนี่ไม่มีผุนะ นะ ไม่มีผุ เดี๋ยวไงลองฟังเสียงกันครับ ฟังให้จบคลิปนะครับท่านใดที่ชอบรถคันนี้อย่าเพิ่งสตาร์ทนะขึ้นไปเลย ท่านใดที่ชอบรถคันนี้นะครับแต่อยากได้อุปกรณ์เพิ่มอันนี้เราเปิดราคาที่ 305,000 บาท 305,000 บาท L4018 ตัวเปล่านะครับ อ่ะมีคันนี้ L4018 SP คิดคันนี้ก็จะสูงกว่าเพราะว่าปีใหม่กว่ารถชั่วโมงน้อยกว่า คันนี้ก็ลูกค้าจองไปละลูกค้าเอาแค่ตัวเปล่าด้านหน้าไม่ใช้ รถคันนี้รถใช้งาน700ชั่วโมง ผ่านหลังเดิม ใบเต็มนะครับใบตาช้างหมดเลยท่านใดที่อยากหาอยากได้ ก็สามารถปลดคันนี้มาใส่คันนี้ได้ ด้านหน้าสีเดิมใต้คาน คานนี้เก็บสีให้ใหม่ แล้วก็ปากไปด้านล่างปากใหม่ นี่ครับสีตรงเนี้ยท่อนเนี้ยสีเดิม เนี่ยฮะท่อนเนี้ยเราขึ้นไปสีเดิมมีแค่ตัดแค่ตรงเนี้ยที่เก็บสีให้ เพราะมันไม่ค่อยสวย ครับผมด้านหน้า ตัวนี้ กับผาหลัง เพิ่ม 60,000 บาท ถ้าเอาพร้อมรถคันนี้ก็จะเป็น 360,000 บาท 365,000 365,000 เพราะว่าตัวรถ 305,000 อันนี้ 60,000 เป็น 365,000 นะครับถ้าท่านใดอยากได้อุปกรณ์ด้านหน้าหางหลัง รถเล่มทะเบียนพร้อมนะครับปี 62อ่ะฟังเสียงเลย นิ่มๆนะครับเบิ้ลหน่อย ควันไม่ขาวนะครับไม่ไอไม่ดันนะครับน้ำไม่ดัน เดี๋ยวดูไอน้ำมันเครื่องหน่อย ไม่มีไอระบายเลยนะครับ เร่งเลยเร่งเลย ไม่ไอไม่ดันนะครับรับประกันให้เครื่องเดิมไม่เปิดไม่แกะนะครับ มองไม่เห็นแล้วอ่ะไม่เป็นไรเครื่องเดิมไม่เปิดไม่แกะลองมาดูได้ เดี๋ยวลอง PTO ลองเลย2 speed 1 2ก็ ยกหางวางหาง วาง โซ่ใหม่ซ้ายขวาไม่ต้องลุ้นนะครับลื่นๆเอาลองวิ่งดูหน่อย เสียงเกียร์เสียงท้ายนิ่มๆเงียบๆไม่หอนไม่ดังฝนมาแล้ว ยางเดิมคู่ตัว4เส้นนะครับ โอ้โหมาแล้วมืดตึ๊บเลย รถสีเดิมนะครับ สีเปลือกสีส้มสีเดิมหมดเลย สีตัวมีเก็บมาบ้าง ตามที่แจ้งไป ไม่หอนไม่ดังนะครับโฟวินใช้งานได้ปกติใช้งานได้ทุกระบบนะครับ รถยังใช้งานได้ดีอยู่ เนี่ยลองเบิ้ลดิเบิ้ลอีกรอบนึง ฟันไม่ขาวนะครับ ดับเลย สตาร์ทใหม่อีกรอบนึง โอเค 305,000 บาทนะครับ เก็บเลยข้างหน้า 305,000 บาท ส่วนท่านใดอยากได้อุปกรณ์หน้าหลัง 365,000 ได้หางหลังคันนี้บวกด้านหน้ารถคันนี้ใช้งานแค่700 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ครับผม ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี 0822388443 นุรถไถมือสองครับ 0822388443 เบอร์นี้เบอร์เดียวกับเบอร์ไลน์นะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวผมทิ้ง QR code ไว้ให้ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ